มาสวัสดีครับสวัสดีครับ
この担保は
ยัง ไม่เล่นในเรื่องนะแต่ว่า
買い戻せないでしょうね。
พอดีเข้าเกมมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ สักครู่นะครับแป๊บนึง ช่วยครับ ดูทีหลังแล้วกันนะ เฮ้ย Castorice อะไรอ่ะ คุณน่าจะเฮ้ อ๋อแผ่นที่แล้วเขาไม่ได้ส่ง โอ้น่าสนใจ โอ้ เอ๊ะโอ้โหพิมพ์เยอะซะด้วยสิ แล้วว่าเราจะได้เจอกันอีกหรือยังไงดีวะเฮ้ยเราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะได้เจอน้องอีกตกลงตามนี้ เอา แปลกปกติอะครับ ตัวละคร ที่เราได้มาเนาะ ถ้าเข้าเราได้มาใน ID แล้วอะเขาจะส่ง ข้อความมาหาเราแต่ Castorice patch ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ส่งมาหาเราเลย กลายเป็นว่าพอจบ patch แล้วค่อยส่งมา แปลกดีโอเค อ่ะมาดูกันว่า patch นี้มีอะไรใหม่นะฮะ แน่นอนว่า Hyacine ในเรื่องใหม่แล้วก็โอ้นี่เปิดเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกันนะ มันได้อะไรวะ เนี่ย มันช่วยเพิ่มได้ไหม ตัว4ดาวเนี่ย มึงใส่มาเยอะกว่านี้ก็จะเป็นอะไรไหมวะ <laughs> แม่ง อันนี้ มันเปิดหมดหรือยังอ่ะใครรู้บอกหน่อยนะ พอดีผมจะได้วางแผนถูกว่า จะเล่นยังไงดีนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกิจกรรมหลักมันจะเปิดรวดเดียวเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เปิดเลเวลใหม่เนาะ เพิ่มอีก20เวลนะฮะ แล้วก็จะมี อันนี้ มีขยายโจทย์ใหม่โอเค รอบที่แล้ว ผมมารีบทำเพราะว่ากลัวมันจะหมดเขต แต่ว่ามันแค่ขยายเฉยแต่ว่า จริงผมไม่อยากดองหรอกสุดท้ายทำไปเถอะนะครับ Hyacine นักซาไฟนอลอุ้ย ไซเรดรากับ เทอราวอกโอเคมีชื่อใหม่โผล่มา มีชื่อใหม่โผล่มาทุกคน และมีชื่อเซนเซอร์ซะด้วย น่าสนใจ อ่ะ จุดประสงค์หลักของเราวันนี้นะครับอุ้ยอ๋อเฮอร์ต้าดีรันด้วยนี่หว่า จริงๆผมอยากได้ light cone เฮอร์ต้านะแต่ว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราไป test Hyacine กัน ช่วย ก็เท่าที่ดูมาก็คือฮิวฮิวฮิว ฮิวล้นก็คืออีกา พุ่งทำ damage ประมาณนั้น เขาอยู่ทีม แคสเซอไรส์เนาะ
行く先を照らして。鳴り響け。
โดยปกติก็ต้องเข้าสู้ด้วย แคสเซอไรส์
気をつけて。
ป้าบ ตีปกติ damage ลมเล็กน้อย skill ต่อสู้อัญเชิญอีกา แล้วก็เติมเลือดแค่อัญเชิญก็ฮิวแล้วอะ ถ้าไม่ตายอัญเชิญ แล้วก็ดีเลือดทั้งหมด พร้อมทั้งเข้าสู่สถานะฟ้าหลังฝน ทำให้ HP สูงสุดเพิ่มขึ้นด้วย โอเค ก็คือเขาก็โชว์อยู่แล้วนะว่าเอามาเล่นกับใครนะครับ เนาะแต่จริงๆผมว่าเล่นได้หลายทีมอยู่ เล่นได้หลายทีม เขามีแก้สถานะไหมวะทำไมผมไม่เห็นวะ ไม่เห็นมีบอกเลยว่าสามารถล้างสถานะผิดปกติได้ คืองี้ที่เป็นห่วงคือ ฮิวอะโอเค รู้แน่ๆว่าฮิวล้นๆเลยตัวเนี้ย Hyacine เนี่ยแต่กำลังคิดอยู่ว่า
本質は同じ。
เอ้ยมัน auto แป๊บนึง
いずれ風に吹き落とされる。
ที่กังวลคือ ตัว Hyacine เนี่ยจะแก้สถานะได้ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวลองดูกันนะ
これが以心伝心。頼むよ。
ฮิว
お待たせしないように。
เรียกน้องออกมา พ่น ตบ ฮิว
このかすかな光、雲を払って晴れ渡る空を。これが命の
พุ่งบาป
温度。
200,000แม่เจ้า มันเล็งใครอยู่วะเดี๋ยวนะ เอาแคสไลท์ไหม เล็งแคสไลท์แล้วกัน
死の幕よ。
ปาบ
楽しいですか？
เดี๋ยวพวกเรื่องตัวเลขเนี่ยค่อยไปนั่งดูละเอียดอีกทีหนึ่ง แต่ผม เนี่ยมัน
生命は
ถ้ามันแก้สถานะได้มันจะดีนะแต่กำลังคิดอยู่ว่ามันได้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีบอกไง
呼吸するだけではない。
พอมันไม่มีบอกก็เลยไม่แน่ใจ
私を不可能はない。
ปล่อย auto แล้วกันนะ อยากดูว่า AI เป็นไง
しましょう。
เชีย มาแม่งร้องพริ้ว
死よ、守れ。お待たせしないように。痛みますね。雲を払って晴れ渡る空を。
โหเดี๋ยวนะ พุ่งบ่อยอยู่นะ แป๊บแป๊บพุ่งแล้วแป๊บแป๊บพุ่งอ่ะผมว่า
神聖を。
ถ้าเล่นกับตัวประสานเดือดๆนี่คือแบบว่า damage น่าจะเติมสุดๆเลยอ่ะ
死よ、守れ。
ประเด็นคือผมกำลังดูอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ทีม Hyacine
授けます。
RMC แคสไลซ์3คนเนี่ย
不可能はない。
มีพูดความทรงจำคนละตัว
朽ち果てて
แม่ง ในสนามตอนนี้เรามีฝั่งเรา7คน7
神聖を。
unit เชี่ย what the hell ไม่เสียเวลาละไปดูกันเลยว่า คือ ขอแก้ตรงนี้ก่อน มีอะไรต้องแก้ไหมจริงๆไม่ต้องแก้อะไรปะ นี่คือเซตที่ผมอยากได้นะครับ อยากได้ พูดเหมือนเดิมอยากได้ฮิเมโกะ ตลอดไปนะครับ คนอื่น ไม่ต้องมาเยอะก็ได้ แต่ทีนี้เนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวนะขอดูก่อน คือผมมาอยากได้ไซเฟอร์เว้ย อยากได้ไซเฟอร์มาก ส่วน Hyacine เนี่ยเฉยๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าหลุด rate ก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะ ตอนนี้ผมมี30 roll 30 roll นะครับ คือ <coughs> ไป40ยังไม่มา โอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะ50มาไวหน่อยไม่ได้หรอวะ จะได้ประหยัดประหยัด60จะต้อง โอเค การันตีซอฟพิตตี้แน่นอนดูทรงละ ไม่ต้องลุ้นอะไรละ ไป70มาไวๆไม่ได้หรือไงวะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ4ดาวผมเยอะมาก อ่ะผมกดทีละ1หรือ2ดี2ทีละ10เลยแล้วกันเบิ้ลมา ต้องมาแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะ ผมรอ ตัวละครหัวชมพูอยู่ <laughs> อ่ะแต่ก็ไม่ได้ติดอะไร71 72ใช่ไหม73 74โอเคไม่หลุด74 5 6 3 4 5ไม่มีแถมเลยแบบว่า ไอเราก็ไม่ได้เบิ้ลนานแล้วนะ <laughs> คาดหวังอะไรอยู่วะโอเค โอเคประมาณนี้ เฮอร์ต้าผมมีแล้วเนาะไม่คงไม่อะไร ดูไลโคนดีได้อะไรวะ ชวบ ทำให้ความเร็วเพิ่มโอ้โหเฮีย18เมื่อผู้สวมใส่ปล่อยการโจมตีปกตินู่นนี่นั่น ทำให้เลือดไฟเราทั้งหมด เท่ากับ 1% ของ HP ปัจจุบัน จะใช้ HP ไฟเราทั้งหมดอ๋อ โอเค และเมื่อฝ่ายพูดความทรงจำของผู้สวมใส่ทำการโจมตีจะสร้าง damage เพิ่ม1ครั้ง วัด เชี่ย ทำไมมันเป็น light cone เพิ่ม damage วะ <laughs> เดือดจัด 250% ของเลือดนี่ไม่น่าจะเบานะดูท่าทางจะแรงนะ คือเป็นเลเวลของตัวประสานที่เติม damage อะอาจจะไม่ได้ถึงตัว DPS อะไรเงี้ย แต่ผมว่าน่าจะแรง หลักหมื่นหลักแสนได้อยู่อะ เพราะเมื่อกี้แค่พุ่งปกติอะ ก็ประมาณแสนสองแสนแล้วใช่ไหมล่ะ น่าจะ แรงอยู่นะ ไม่แต่ผมคงไม่เอาอะ เอาจริงๆโอเคมาแต่ไม่ได้ฟาร์มของรอเลยว่ะ เท่าที่เข้าใจน่าจะต้องทำความเร็วกับเลือดใช่ไหม ไม่มีอะไรให้ใส่ผมว่า คงต้องใส่อันเนี้ยของร้านเฮอร์ต้าเนี่ย เพราะว่าได้ความเร็ว แล้วก็พอใช้ skill ต่อสู้ฝ่ายเราทั้งหมดได้ damage เพิ่มขึ้นก็ไม่ได้แย่นะ มีอะไรให้ใส่ โอ้ relic ใหม่ไปดูกัน อยู่ที่ไหนวะ ไป เอาเฮ้ย เดี๋ยวนี้เกมแม่ง สะดวกสบายเหลือเกิน ทำไมเดี๋ยวนะไม่เราไม่ควรจะทำงี้ เราควรจะทำตัวละครให้เสร็จก่อน ดังนั้น ใส่ไปก่อน เลือดฟื้นฟูโอเคใส่ไป ทำปั้นตัวละครก่อนเนาะ ฟาร์มให้ต้องฟาร์มตัวอะไรวะไม่ได้ฟาร์มรอเลยอะ
世界を癒すにはもっと
คือ
鮮やかな色が必要です。
จะสังเกตได้ว่าถ้าผมไม่ได้ฟาร์มรอใครอ่ะแสดงว่าไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น มันจะมีตัวที่แบบผมตั้งใจฟาร์มรอเลยคือแบบ จะเอาแน่ๆอยู่ไม่กี่ตัวหรอก จะมาฟาร์มในนี้ก็ยังไงอยู่มันจะเปลืองเวลาแป๊บนึงนะ ที่คิดไว้นะก็คงต้องเป็นเซตใหม่นั่นแหละ เซตที่เขาแนะนำเมื่อกี้ เซตนี้เนาะ <coughs> ข้อมูลเซตสิ เพิ่มความเร็ว เราจะพูดใส่พูดความทรงจำทำการรักษา ยกเว้นผู้สวมใส่และพูดความทรงจำตัวดังกล่าว จะได้ให้ผู้สวมใส่ได้รับหยาดฝนแต่ละ turn จะเกิดขึ้นได้มากสุด1ครั้งเป็นเวลา2 turn เมื่อมีหยาดฝนความเร็วจะเพิ่ม6% และ damage critical ฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มขึ้น 15% โอ้โหเชี่ย ว้าว แนะนำเป็นเสื้อ heal กับรองเท้าเร็วนะครับโอเค เขาค่อนข้างบอก สะดวกสบายมากเลยนะตัว ดูดิ ไม่เปอร์เซ็นต์เลือดก็ ทำไมมี damage ลมด้วยวะแม่งไง ใส่เลือดเถอะนะ ส่วนเชือกนี่ ไม่แน่ใจวะไม่ฟื้นฟูก็เลือดเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่น่ายากหรอก อ่ะผมคงฟาร์มไม่เสร็จหรอกไม่ได้ฟาร์มรอเลย ไม่ได้มีเศษเสี้ยวของการฟาร์มรอเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เชี่ยไซเฟอร์มารอแล้ววะ น่าสนใจ ดูอะไรได้ไหมวะ ดูไม่ได้
プニプニ。
เมื่อกี้น้องพูดอะไร มันน่ารักจังวะฮะ นี่น้องม้าอ้วงเนี่ย เราคือผมอะ ไม่ค่อยอยากเรียกน้องว่าด้วยชื่อน้องน้องอีคาเนี่ย มันต้องมี ก็เรียกม้าอ้วงนะ <laughs> น่ารักดี อ่ะโอเคเดี๋ยว ค่อยไปฟาร์มแล้วกันผม ไม่ได้เตรียมของเลยดังนั้นเนี่ยถ้าจะมานั่งทำมันน่าจะเสียเวลาแต่ว่า ที่อยากรู้คือมันล้างสถานะได้ไหม นั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้ ขออ่านเทรสหน่อยนะ ต้านเอฟเฟกต์ debuff heal นู่นนี่นั่น เลือด HP ลดเท่ากับ 1% IUC ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เมื่อหายไปจะเด้งให้ action Hyacine โอ้ สร้าง damage ลมจากศัตรู 10% ของค่ารักษาสะสม อ่าฮะ ไม่เกี่ยวอันนี้ อัตรา cri ของ Hyacine และอีคาจะเพิ่มขึ้นเป็น 100% เมื่อรักษาเป้าหมายฝ่ายเราที่มี HP ปัจจุบันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50% โอ้ แสดงว่าทำถ้าเล่นกับทีมที่ถูกต้องเนี่ยอย่างสมมุติว่าเล่นกับแคสไลที่แบบ ลดเลือดหวบลดเลือดหวบเนี่ย ตอนน้องพุ่งเนี่ยอัตราคีก็อาจจะทำ100ได้ไม่ยากมั้ง นั่นนะแสดงว่าเป็นตัวที่ไม่ต้องทำอัตราคริเงี้ยเหรอ น่าสนใจ
この先はすでに一筋の光に照らされてます。
จริงๆเราไม่ควรจะสนใจอัตราคริอยู่แล้วนะ โอ้แล้วดูช่อง speed ให้มาเท่าไหร่วะเนี่ย3 3 6 7 8 9 10 14เชี่ย อะไรวะเนี่ย มันไม่น้อยเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวอ่าน trace ต่ออยู่ไหนวะเม็ดไหนดีวะอันนี้แล้วกัน เมื่อเริ่มต่อสู้ ไม่ได้เกี่ยวกับล้างสถานะล้างอันนี้อ๋อนี่การต้านสถานะ เมื่อปล่อย skill ต่อสู้จะล้างนี่ไง โอเค มันอยู่ตรงนี้ ล้างเอฟเฟกต์ debuff ของเป้าหมายฝ่ายเราทั้งหมดตัวละ1เอฟเฟกต์ ขี้โกงจัด ทั้ง skill ต่อสู้และท่าไม้ตายด้วยนะ เชี่ย คือ heal เยอะ เพิ่ม max เลือด ล้างสถานะได้ มี damage ด้วย ผมว่า มันทำได้เยอะไปไหมวะ เอาจริงๆต่อให้ล้างสถานะได้ไม่ดีอ่ะ ผมว่า ก็ยังน่าเล่นอยู่เนี่ย แต่ เขาทำตัวให้มัน OP ไปวะ แค่ กังวลนิดหน่อยว่า ทำไมมันเก่งขนาดนี้วะ นึกออกใช่ไหม แค่รู้สึกว่ามันดูแบบ เก่งจังเลยอ่ะ แสดงว่าตี้นี้ต้องเปลี่ยนละ ได้เวลาละ น
グレータンは
ี่ คือทีมนี้
虹色をした天空を見たことがありますか？
โอเค เป็นตี้แอมโฟเรียส โดยสมบูรณ์แบบ
よっ。
น้องยิงเป็นอะไร เอาน้ำสาดน้ำสาด
よっ。
โอเค ผมว่า วันนี้ทำอะไรไม่ได้ <laughs> มาเปิดกาชาเฉยๆ คือ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าได้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ก็ได้มาแล้วนะครับส่วนเอาจริงๆกังวลว่ะเพราะว่า ผมอยากได้ไซเฟอร์ แล้วตอนเนี้ย ว่าแต่มันเหลือเท่าไหร่วะ ของน้องจิ้มตุ๊กตา ผมมีอยู่25กับอีก เหลืออีกเท่าไหร่วะ72 25ก็ ถ้าดองไว้ก็น่าจะได้ขึ้น1ทองแน่ๆแต่ว่า <coughs> กลัวจังเลย คืออยากได้ไซเฟอร์ อยากได้ไซเฟอร์ แต่ก็ เดี๋ยวค่อยเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับมากดกาชาเล่นๆขำๆนะครับวันนี้น่าจะ เดี๋ยวขอพักก่อนเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องเตรียมพลังเล่นในเรื่องนะครับแต่ว่าคงไม่รวดเดียวเหมือนเดิมคงจะตัดทีละ part นะเพราะว่าไม่อยากแบบเล่นรวดเดียวมันเหนื่อยเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยเจอกัน ในเนื้อเรื่อง นะครับ ชวบไปละดีกว่า ชวบ